ที่มั่นเสมอมันคือเก่าสละครับ ตื่นแต่เช้าได้เก้าย่องยาม <laughs> นี่เป็นประจำทุกวันครับ ตื่นขึ้นมานี่ต้องกินอินทราก่อนเลย พินิจชัยนี่นะครับ นี่ ไปอย่างนี้เลยนะผมเนี่ย ปกติเขาใส่ตรงเนี้ย แต่ว่าผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกวันครับ สุดยอด สุดยอด อินทราครับ เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพร 23 ชนิดนะครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศแคนาดานะครับ ดื่มเป็นประจำทุกวันดีต่อสุขภาพ ฝากพี่น้องบ้านเฮานะครับ จะสนใจสั่งซื้อติดต่อพินิจชัยโดยตรงครับ ไม่มีค่าขนส่งใดๆ นะ ขวดละ 1,445 บาทนะครับ นี่คือของดีที่ดูแลเบิ่งแยงสุขภาพกันในแต่ละมื้อนะครับ ขอบคุณครับ